สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ และสวัสดีลูกๆนักเรียนนะครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับห้องเรียนดนตรีครูออฟนะครับ อ่านะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการเป่าเมโลเดียนเบื้องต้น นะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับ เรามารู้จักเมโลเดียนนะครับ เมโลเดียนนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะครับ แต่เราต้องเป่า นะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียง สำหรับเมโลเดียนนะครับ จะมีทั้งคีย์ขาวและคีย์ดำ ในคีย์ดำนะครับ จะมีชุดที่เป็น สาม อันติดกัน ชุด สอง แล้วก็ชุด สาม และชุด สอง นะครับ ให้นักเรียนจำไว้เลยนะครับว่าด้านซ้ายมือของสองดำนะครับ ก็จะเป็นตัวโดเสมอนะครับ ตัวโดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกวางนิ้ว ในสเกล C major นะครับ มาดูกันนะครับ การวางนิ้วนะครับ ตัวโดนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้นิ้วโป้งนะครับ โด นิ้วโป้งนะครับ เร นะครับ นิ้วชี้เรียงมานะครับ ตัวมี ก็มานิ้วกลางนะครับ พอเราจะไปตัวฟานะครับ ให้นิ้วโป้งของเรานะครับ ลอดไปที่ตัวฟานะครับ ฟา แล้วก็ซอนเรียงนิ้วมาเลยครับ แล้วก็ลา ทีโดนะครับ ถ้าเราไล่แค่ octave เดียวนะครับ เราก็จบที่นิ้วก้อยได้เลยนะครับ อีกทีนะครับ ไล่ โด เร มี พอตัวฟา ลอดนิ้วโป้งมาด้านล่างนะครับ ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ แล้วพอเราไล่กลับนะครับ เมื่อกี้เราไล่ขึ้นแล้วต่อไปเราไล่ลงคืนนะครับ อ่ะ ก็ไล่เหมือนเดิมเลยนะครับ นิ้วก้อยมา โด ที ลา ซอน ฟา ฟานิ้วโป้งนะครับ พอมาตัวมี นิ้วกลางมานะครับ มี เร โด นะครับ ก็จบที่นิ้วโป้งนะครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะครับ เป่าตามเครื่องกำกับจังหวะนะครับ หรือ metronome นะครับ ไล่นะครับ ในการไล่นี้ครับ ความเร็วจะอยู่ที่ หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ หรือว่าความเร็วเท่ากับเข็มนาฬิกาของเรานั่นเองนะครับ ครูให้สัญญาณนะครับ นับ สาม สี่ นะครับ สาม สี่ ต่อไปนะครับเราจะมาไล่ในโน้ตตัวขาวนะครับ ตามโน้ตนี้เลยนะครับ จังหวะเท่าเดิมสามสี่ ต่อไปนะครับเราจะมาไล่ในโน้ตตัวดำพร้อมนะครับ สามสี่ จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกไล่นิ้วนะครับใน C major scale นะครับ ให้นักเรียนนะครับกลับไปฝึกฝนนะครับให้ชำนาญยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเรามาพบกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ